สวัสดีค่ะ วันนี้ TK จะมาชวนทำข้าวมันไก่ทอดนะคะสำหรับใครที่เพิ่งชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ รวมถึงอย่าลืมไปกดติดตามกันได้ที่ Facebook Instagram Tk Sasitorn ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาหุงข้าวกันก่อนนะคะ ข้าวที่ TK ใช้ก็จะเป็นข้าว Jasmine Rice นะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิเนาะ1ถ้วย แล้วก็ข้าวเหนียวอีกเศษ1ส่วน4ถ้วยนะคะ ซาวน้ำล้างให้สะอาด เสร็จแล้วนะคะเราก็มาผัดข้าวกันเนาะด้วยการใช้หนังไก่นะคะ เราจะผัดเอาน้ำมันออกมาจากหนังไก่เนาะเวลาหุงข้าวมันก็จะหอมอร่อยนะคะ ใส่หนังไก่ลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปกระเทียมทุบนะคะ ใส่ลงไปผัดให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นมา เสร็จหลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวที่เราซาวเอาไว้นะคะ ลงไปผัดเลยให้หอม พอผัดจนน้ำมันคลุกไปจนทั่วข้าวแล้วนะคะ ก็ให้เติมน้ำลงไป ปริมาณของน้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่เหมือนเวลาเราหุงข้าวตามปกติเนาะ ถ้าหากว่าใครมีหม้อหุงข้าวก็ให้เทใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ TK ไม่มีหม้อหุงข้าวก็จะหุงบนเตาแบบนี้ แล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับข้าวอีกเล็กน้อยนะคะ TK จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ก็เป็นผงไก่ธรรมดานั่นแหละ ลงไปในข้าวอีกสักเล็กน้อย สักประมาณแบบปลายช้อนนะคะ แล้วก็คนเขาให้ทั่ว แล้วก็หุงประมาณ 15 นาทีนะ อันนี้แล้วแต่ปริมาณข้าวด้วยนะคะ ต่อไปมาดูสูตรหมักไก่กันนะคะ ก็จะมีเกลือเนาะ มีซีอิ๊วขาวสูตรเห็ดหอมนะคะ มีพริกไทยดำแล้วก็ผงกระเทียมนะคะ ใช้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็ไปลองกะเอา TK เนี่ยใช้เนื้อสะโพกไก่ประมาณ 4 ชิ้นนะคะ เลาะกระดูกออกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเนี่ยลงไปขยำหมักเขาเอาไว้ให้ทั่ว ทิ้งเอาไว้เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะ แล้วก็อันนี้คือเนื้อไก่ที่หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนหนังที่มันติดมากับสะโพกเนี่ยก็คือ TK เลาะออกแล้วก็นำไปหุงข้าวตอนที่ทำให้ดูไปตั้งแต่ทีแรกนะคะ ในส่วนของแป้งทอดนะคะ อันนี้ TK เลือกใช้แป้งที่เขาปรุงมาอยู่แล้วนะ ก็ถ้าหากว่าใครหาไม่ได้ก็ให้ใช้แป้งโกกินะคะ เติมเกลือแล้วก็พริกไทยลงไปเล็กน้อย ความข้นของแป้งเนี่ยที่จะเอาไก่มาชุบก็ควรที่จะข้นประมาณนี้นะคะ อย่าให้ใสเหลวจนเกินไป นะ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ย TK ใช้น้ำจิ้มไก่แม่พลอยนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำอีก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ สัดส่วนนี้ก็จะได้รสชาติที่เปรี้ยวหวานกำลังดี ไม่ข้นจนเกินไปนะคะ ไว้สำหรับทานกับข้าวมันไก่ทอดเนี่ยกำลังดีมากๆเลยนะ เตรียมน้ำจิ้มเตรียมอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงมือทอดกันได้เลยค่ะ นำไก่นะคะมาชุบแป้งให้ทั่วเนาะให้มันมีความหนาบางสม่ำเสมอกันทั้งชิ้นนะคะ แล้วก็เคล็ดลับของ TK ก็คือทอดให้กรอบเนี่ย TK ใช้ไฟกลางนะน้ำมันต้องร้อนนะคะ ก่อนที่จะนำไก่ลงไปทอด แล้วน้ำมันที่ TK ใช้เนี่ยเป็น canola oil นะคะ ระหว่างรอทอดไก่นะคะ เราก็มาดูข้าวของเรากันนิดนึง ดูสิ เห็นแบบนี้แล้วดูรู้เลยไหมว่าอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราอดใจรอกันไว้อีกสักแป๊บหนึ่งรอไก่ทอดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ กรี๊ดค่ะกรี๊ดจุดนี้นี่อยากจะมอบโล่ให้กับตัวเองเสียจริงๆนะคะ ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดที่ทำข้าวมันไก่ทอดทานด้วยตัวเองนะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ตอนนี้เนี่ย TK ก็กำลังจะจัดใส่จานเนาะอาหารเนี่ยอร่อยปากอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องอร่อยทางสายตาด้วยนะเราก็จัดจานให้มันสวยงามนะคะ สามีจะได้รักสามีจะได้หลง แล้วก็คุณแม่สามีก็จะได้เอ็นดูด้วย นะนี่ดูความชุ่มของไก่สิ ไม่แห้งเลยกับบอก ไปลองทำกันทานดูนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาให้ TK ดูด้วยที่ Facebook Tk Sasitorn นะคะ Instagram Tk Sasitorn เช่นเดียวกันนะ TK จะรอชมรูปของทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ